เพื่อ นำไป ข้อเสนอแนะเพื่อที่จะจัดงานในปีต่อไปให้ดียิ่งขึ้น
นายกเทศมนตรีนครสกลนครท่านกุมุทิทัฒนานนท์ประธาน
ปิยากรค่ะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังวันนี้ วันสตรีไทยตรงกับวันที่หนึ่งสิงหาคมของพระราชทานไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นวิริยะอุตสาหะ ตรากตรำบำเพ็ญพระราชวิริยะอุตสาหะ ตรากตรำบำเพ็ญพระราช และตรวจการแต่งกายชุดผ้าพื้นเมืองสวย
คุณแม่ดีเด่นสาขาแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมลำดับที่หนึ่งคุณแม่อัมพรสอนศิลป์ชนวัดโพชัยครับ ที่หนึ่งได้แก่คุณแม่คนึงนิตเตียสกุล อายุ เจ็ดสิบห้า ปี จากชุมชนวัดหนองบัวใหญ่ครับ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด ปีครับจากชุมชนวัดโพชัยครับ ห่มผ้าพื้นเมืองที่งดงามนะครับส่งให้ภาพนี้คงจะเป็นภาพที่
ที่เคารพรักที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ ครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพสตรีกิจกรรมที่สองกิจกรรมวันสตรีไทยธำรงรักษาและสืบสานภูมิปัญญาผ้าไทยพื้นเมือง ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุและครอบครัวในวันนี้ที่ทางกองสวัสดิการจัดขึ้นนะครับเดินแบบวันนี้มีการเดินแบบนะครับเมื่อกี้ที่กล่าวรายงานนะครับมีการประกวดแต่งกายชุดผ้าไทยพื้นเมืองสวยงาม ช่วงนี้โควิดก็ไม่ลดแถมเพิ่มมาอีกไข้หวัดใหญ่นะครับที่ผมใส่แมส
การพัฒนาศักยภาพสตรี เทศบาลนครสกลนครใน งดงามมาก
รอบสองก็
บนใบหน้าให้สวยสดงดงามมากขึ้น
ได้พลังเพิ่มมากขึ้นเพราะอาหารอร่อยอร่อยใช่ไหมคะวันนี้
ชุดผ้าไหมสีเทาทองนะครับ
ค่ะเป็นงานมาเป็นลายโมเดิร์นสมัยใหม่นะคะตอนนี้จะมีความเก๋ แล้วก็ผ้าไหมลายโบราณซึ่งมีงานแก้วนี่ก็เพิ่มสีสันให้กับผ้าไหม มีให้มีหลากหลายสีในผืนเดียวค่ะ
ครับเป็นสีน้ำเงินครามสวยงามมากครับ
ใช่ค่ะ อย่างนุ่งแบบหน้านางนะคะชอบชอบ
ตามด้วยผ้าไหมสีทองนะครับ
ค่ะ
น้ำตาลทอง
ชอบมากนุ่งหน้านางนะคะอันนี้คนหุ่นดีๆนี่นุ่งแบบสวยเลยค่ะ สุดท้ายที่ เก๋ๆนะคะสีน้ำตาล แดงค่ะ อันนี้ก็เป็นงานผ้าไหมอันนี้นี่เลิศๆโอ้โหได้กำลังใจเป็น
อ๋อมี เอฟ ซี นะครับมอบช่อดอกไม้เป็นกำลังใจให้กับ ผู้เข้าประกวดด้วยนะครับ
แบบนี้มีแรงเดินได้อีกหลายรอบเลย
คุณครูก้อย
ทำไมรู้แล้วว่าทำไมใส่โทนสีนี้เพราะมาจากชุมชนวัด
อ่าชุมชนวัดทั้งสามสี่ท่านเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เน้นไปวัดใจบุญนะเนี่ยสงสัยบุญจะหนุนนำ
ครับใจบุญสุนทานดูจากใบหน้าที่งดงามซะก่อนนะครับบอกบอกให้รู้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีความสุขกับการที่จะไปทำบุญนะครับ
ค่ะ
ว่าพระอาจารย์ว่านี้ตัวไหนคะ
เรียนคณิตศาสตร์ นะคะ
สวยงามจริงๆครับต้องขออนุญาตชื่นชมนะครับ
เวลาผ้าไหมมาแต่งเชิงผ้าถุงนี้ก็จะมีความโบราณนะคะสวยน่ามองขึ้นไปอีกค่ะ
ครับคุณกุหลาบทองปัญญาสารจากชุมชนวัดสะพานคำนะครับท่านเป็นผู้ที่มีบุคลิกภาพนะครับที่ดีมากนะครับงดงามแล้วก็นะครับมีความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างสูงนะครับ
แบบเรียบ
สวยงามครับ
ผ้าไหมหนึ่งชิ้นนะคะสีน้ำเงินแต่งด้วยลายปักนะคะสวยโดดเด่นมากค่ะสำหรับชุมชนนี้นะคะ มีกำลังใจมาอีกแล้วนะคะ
อ่ามีเอฟ ซี ด้วยนะครับ
หรือหน้ามา ไม่ใช่ใช่ไหมคะอยากให้
เอฟซี ล้วนๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับนางแบบ ทำนี่เป็นชุมชนแห่งสาวสวยแน่นอนนะครับ
คุณคุณเอกอยู่ชุมชนไหนคะ
ผมอยู่ชุมชนร่วมพัฒนาครับ
หล่อทั้งชุมชนไหม ดูจากตัวเองได้เลยนะ
และคุณสมคิดมุนตรีสาครับสาวสวยจากชุมชนศูนย์ราชการทั้งสี่ท่านในเขตเลือกตั้งที่สามผ้าไทยไวทีน
สวมใส่ผ้าดักแด้นะคะซึ่งเป็นผ้าที่ตอนนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ จะมีหลากหลายสีบ้านของเราผสมผสานเข้าไปด้วยแล้วก็มีความลงตัวเป็นอย่างมากค่ะ
งดงามจริงๆครับ ดูเหมือนหุ่นในร้านเสื้อเลยเนาะคุณก้อยเนาะ
ใช่
นะครับ
แล้วเหมือนนางแบบตัวจริงมาก
สุดยอดดูดูท่าดูท่า อ่าดู action นะครับ
รอบนี้จะได้เบอร์ไหมนะสวยเก๋สุดๆนะคะออกแบบได้แบบ เหมาะเจาะลงตัวกับนางแบบทุกๆท่านเลยนะคะ
ผ้าครามสีสีส้มใช่ไหมครับคุณก้อยครับ
ใช่ค่ะเป็นฝ้ายดักแด้ค่ะตัวนี้
ครับ อันนี้เราเรียกว่าฝ้ายดักแด้เนาะ
ค่ะ
คุณสมบัติพิเศษของฝ้ายดักแด้คือ
เขาจะมีความเงาวาวเหมือนไหมแต่ว่าการดูแลรักษาของเขาจะง่ายนะคะ
อ๋อง่ายกว่าเนาะ
ใช่ค่ะดูแลง่ายราคาก็เบากว่าเยอะเลย
ครับผม ตามด้วยผ้าย้อมครามสี อ่าสีสนิมใช่ไหมฮะเรียกสี
ใช่ใช่ใช่
สนิม
เปลือกไม้ผสมกับครามจะได้ความเป็นสนิมเก๋ๆนะคะ
งดงามมากนะครับ
และตัวนี้เป็นงานที่แบบสองสามปีก่อนนี่คือนิยมมากนะคะเป็นงานกัดลายย้อมทับ สวยจริงค่ะ
สีแดงเลือดหมูนะครับ แล้วก็ตามด้วยผ้าไทยลพบุรีใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะตัวนี้ก็เป็นงานที่แบบนิยมนะใคร
ท่าน
จะกี่รอบก็ยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับนางแบบของเรายิ่งรอบนี้ได้เติมพลังและยิ่งใส่พลังความสวยเต็มที่นะคะให้กรรมการได้ครุ่นคิดนะคะได้ใช้เวลาในการพิจารณาความสวยของนางแบบของเรานะคะให้มากขึ้นนะ ตอนนี้หันไปมองกรรมการนะคะกำลังเครียดในการให้คะแนนเลยนะคะว่าไม่รู้จะให้ นะคะเขต
ท่าน
จะกี่รอบก็ยังสวยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับนางแบบของเรายิ่งรอบนี้ได้เติมพลังและยิ่งใส่พลังความสวยเต็มที่นะคะให้กรรมการได้ครุ่นคิดนะคะได้ใช้เวลาในการพิจารณาความสวยของนางแบบของเรานะคะให้มากขึ้นนะ ตอนนี้หันไปมองกรรมการนะคะกำลังเครียดในการให้คะแนนเลยนะคะว่าไม่รู้จะให้ นะคะเขต
วธิดาสารมัตจากชุมชนแวงใหญ่ คุณพีรนันท์พรหมแก้วจากชุมชนสกลเมืองทอง คุณวิลาวันพาปลัดจากชุมชนโยธิน และคุณคำเพียรทองแดงจากชุมชนหน้าค่ายครับ สี่ชุมชนด้วยกันนะครับในเขตเลือกตั้งที่สี่ครับ
นี้มาในทีมผ้าไหมนะคะก็จะเป็นสีโทนละมุนนะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะชอบสีประมาณนี้นะคะชมพูม่วงใส่ยังไงก็สวยหวานค่ะ ผ้านะคะพื้นดำแล้วก็แต่งด้วยเชิงซิ่นสีแดง
สีน้ำเงินกลมนี่เป็นสีที่มีความ
ยังไงคะ
เขาเรียกอะไรอะนะครับมีความ
เข้ม
อ่าเข้มเข้มขลังในตัวของผืนผ้ามากนะครับ
ใส่แล้วจะดูดีทุกๆคนเลยนะคะสำหรับสีครามของเรา
ครับ ก็ถือว่าเป็นสี อัตลักษณ์สีสัญลักษณ์ของผ้าย้อมครามนะครับในวิถีธรรมชาติ
เป็นสีที่
เต็มที่เลยนะครับสำหรับท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้งสามท่านนะครับ
ยอมรับสปิริตนางแบบเลยนะคะยิ้มหวานยังเหมือนเดิมนะคะในรอบจะกี่รอบก็ตามนะคะยังเดินยิ้มหวานๆให้คณะกรรมการแล้วก็ผู้ชมอยู่เลยค่ะ นางแบบยังเรียนเชิญอยู่ด้านข้างเวทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นผลประกาศรางวัลพร้อมๆกันนะคะ เชื่อว่าวันนี้ทุกท่านนะคะความตั้งใจเต็มร้อยนะคะที่จะช่วยให้เขตเลือกตั้งของตัวเองเป็นผู้ได้รับรางวัลถึงแม้นะจะมีใครได้รับรางวัลที่เท่าไหร่ก็ตามนะคะแต่เชื่อแน่ว่าทุกทุกท่านทำอย่างเต็มที่แล้วก็ทุกท่านสวมใส่ผ้าไทยของเราได้อย่างสวยงามที่สุดเลยค่ะ เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคะสำหรับ การใส่ผ้าไทยของเรานะคะเราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมส่งเสริมนะคะให้ คนอื่นๆเห็นคุณค่าของผ้าในชุมชนในท้องถิ่นของเรานะคะ
นะครับที่ได้รับรางวัลชมเชยในการประกวดการแต่งกายชุดผ้าไทยในวันนี้ส่งคุณค่าอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าท่านได้ให้เกียรติเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์ด้วยนะครับ
ใช่
การประกวดการแต่งกายชุดผ้าไทยพื้นเมืองสวยงามในปีนี้
โอ้เสียงประกอบนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
รางวัลที่ผมประกาศจะเป็นรางวัลรองชนะทีมที่ผมไม่ได้เอ่ยนามหมายถึงท่านจะได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ทีมนางงามเฉพาะกิจจากเขตหนึ่งครับ
ที่ยกมือคืออะไรคะ ได้ที่หนึ่งอ้าวยืมอีกนะคะไม่ธรรมดา ลงทุนมากเลยยืม prop จากที่อื่นมาอีก
เอาเอาหน้างานเลยนะฮะยืมกันหน้างาน
ใส่ออกงานได้ทุกๆโอกาสนะคะไปไหนได้หมดเลย
ครับผมเป็น แบบร่วมสมัยนะครับ แล้วก็